สวัสดีครับพวกผม Toey นะครับ โอเค วันนี้ก็จะมาเล่น Malochโรมนะครับผม ไป เอามาแก้ทางสกัดกับเฮเลนนะ แล้วก็แวนนะครับผม โอเค เกมนี้น่าจะออกเป็น น่าจะซับเกาะนะครับ กันลิงนิดนึงนะครับ โอเค ปาดไปหนึ่งที เดี๋ยวเราได้ตัดเลือดก่อนนะครับ น่าจะฮิวไม่ค่อยขึ้นเนาะ โอเค ไป บนเลยเพื่อน อลิเตอร์มา ผมบอกให้เพื่อนเอาชาชิมาป่านะ จะได้แบบ teamfight จะได้แบบโหดๆหน่อยนะครับ โอเค ไปละ ฟิกหนีละ เสียฟิกนะ โอเค ล่างได้ ได้เล่นอยู่เนาะ เอาตาย ตายคู่ ฝั่งนู้นเป็นลิงฟาร์มเนาะ อย่างน้อยเราก็มีแบบ ตอดไปก่อนเนาะ โอเคเขาได้นะครับ เดี๋ยวไปบนนิดนึง ลิงน่าจะฟาร์มช้าฝ่าทาชินิดนึงเนาะ โอเคมาละ 4ละ โอเคทาชิยังไม่เสร็จเลย ทาชิเล่นล่างเนาะ เดี๋ยวเราค่อยๆ save นิดนึง เล่นเยอะไม่ค่อยได้ ตอนนี้ลิงหายนะครับ ผมยังไม่โผล่เลย ก็น่าจะเอาบนก่อน โอเคมากันละ มากันละ มากันละ เฮ้ยพลาดหรือเปล่า อเลเตอร์ใจเย็น รอสี่นะผม รอสี่ โอเค ลูกโคมมาตึงๆ โอเค สวยครับ หูเลย ถ้าผมเวล4นะบอกเลย เพิ่งมาเวล4เนาะ ต้องเล่นนะ เอาจริงต้องเล่นนะครับผม สวย เอาจริงนะแบบแล้วเมื่อกี้เพื่อนไม่ตามกลับเลย กลับเลย ถอยเลย เฮ้ยผมขโมยเลือดอ่ะ ถอยเลยเพื่อน โอเค เกมนี้ผมน่าจะเฉิดนะครับ เพราะฝั่งตรงข้ามนี่แบบ เอาผมเอามาแก้ทางโดยเฉพาะเลยเนาะ เอาโอ้อยู่ในพุ่ม สวนปะ เล่นเยอะก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถอยดีกว่า แวนมาด้วย ตุยเลย ต้องหนีโอ้โหฟิกสวยฟิกสวยมาก เดี๋ยวไปรับเพื่อนนิดนึง เพราะบนโดนค่อนข้างหนัก เสียดายนะไอเทมใหม่ออกไม่ได้ละ เพราะไอเทมใหม่เล่นคู่กับมาหลอกค่อนข้างโหดมากเลยนะครับ วับ โอเคผมตายนะไม่ยืนนานเกิน จริงๆเมื่อกี้ต้องออกแล้วเนาะแต่เราได้ป้อมนะค่อนข้างคุ้มอยู่ ดีนะเพื่อนเอาทาชิมาฟาร์ม ถ้าเจอแบบพวกเฮเลนพวกตัวฮิวแลนนะหยิบทาชิมาฟาร์มเลยนะผมแล้วก็มาลอดเนาะเอามาโลมนะครับ เพราะเฮเลนจะฮิวไม่ขึ้นเลยนะถ้าแบบนี่ขนาดไม่มีตัดเลือดนะเฮเลนยังแบบ เล่นกันไม่ค่อยได้เลยเนาะเอาสกัดมาด้วย สกัดก็หวานเลยดิ damage สีขาวอะชอบ เดี๋ยวเราได้ตัดเลือดแล้วเขาก็จะเล่นค่อนข้างยากเนาะ ผมโดนหนักว่ะ ต้องค่อยๆเล่นนะ อุ้ยแรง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  รอเพื่อนมาเติมนะครับ เพื่อนไปดักอยู่ข้างล่างเนาะ เคลิงอยู่นะพุ่ม อันนี้เล่นลึกไปหรือเปล่าเพื่อนฮัลโหล มีซับเกาะโดดไปหนึ่งที บับ โอเค ดีนะเพื่อนเอาอเลสเตอร์มาเล่นค่อนข้างง่ายอยู่ผมเล่นง่ายอยู่ เพราะจริงเอามาลอดโลมาอยากให้แบบเป็น mage แบบพวกซีซีมากกว่าเนาะมาลอดมันจะได้เล่นค่อนข้างง่ายนะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไปไหนแล้ววะนะ โอเคหูดีนะปาดทันเกือบล่วงแล้ว โอเคตัดเลือดใกล้ได้แล้วนะครับใกล้เล่นใกล้เริ่มเล่นง่ายละ แม่งรู้ดี จริงๆอยากได้กลางมากกว่านะแต่ล่างใกล้แตกละเกือบ50%เนาะโอเคเจ็บอยู่ สวยครับสวยเลยสวยเลย เดี๋ยวรอเพื่อนนิดนึงนะครับ ฟิกหนีเลยไม่ไหว ต้องช่วยวะ เมฆกำลังเดินมาเนาะ แต่บนได้นะ โอ้โหโดนยับเลยวะล่างโดนเทรดค่อนข้างเยอะ โหไม่ไหวไม่ไหวเล่นไม่ได้นะ แต่บนดันยาวเลยนะครับ เสียดายอันติเพิ่งมา เอ้าเรียบร้อยล่วง ชิ้นต่อไปผมน่าจะออกเป็น ดาบแดงนะขึ้นน่าจะขึ้นดาบแดงเลยโอเคแต่บนไหลยาวนะครับ ขึ้นดาบแดงเลยก็ได้เนาะ เสียดายทาชิมาก ผมไปเอาบนดีกว่าบนก็แตกแล้ว โอ้ไม่ได้วะต้องถอยนะครับ ถ้าใจเย็นดีวิ่งกันเร็วเกิน เอ้า เฮ้ยนี้แม่งเริ่มเสียละ ทาชิอยู่ล่างเนาะเดินอ้อมนิดนึง เฮ้ยเมฆตรงๆอย่างนั้นเลยเหรอ โอเคได้อยู่ กดโล่ไม่ทันว่ะเสียดายมาก โอเคได้อยู่นะครับ เสียดายว่ากดโล่ไม่ทันนะกดเสียดายมาก นิดเดียวจริงๆ คือเราจะมาต่อยผมว่างั้น เคลียร์ dark ดีกว่าล่างยังไม่ได้เลยเนาะ เดี๋ยวเพื่อนตีนะผมเคลียร์ล่างนิดนึง อ๋อโอเคเอาเลนไปล่างเนาะ โอเคสวยครับ กลับก่อน
HP เหลือน้อยแล้ว
โดนไหมนะทันปะโอ้โหไม่น่าทัน โอ้โหอเลเตอร์เสียดายเสียดายมากอเลเตอร์เสียดายมาก เกือบดีละ โหถ้าทาชิออกดาบแดงนี่แบบฮิวไม่ขึ้นเลยนะครับ นี่แม่งไปนู่นเหรอ เรียบร้อย ผิวก็ผิวเหอะ จริงๆต้องดันแล้วเนาะ ต้องทำกลางแล้วเอาจริงอะ
ออกมาแล้ว โจมตีป้อมศัตรูเลย โจมตี Abyssal Dragon
ทาชีเล่นลึกว่ะเอาจริงทาชีเล่นค่อนข้างลึกนะครับ ลึกไปเปล่าโอเค3ตัวเนาะข้างล่าง3ตัวเนาะตอนนี้ลิงหายนะไม่รู้อยู่ไหนผมเล่นคู่กับเลเตอร์น่าจะค่อนข้างคุ้มอยู่ ไม่ใช่ดิอาเรนนี่หว่าอาเรนไปโซโล่ หนีกันหมดเลยวะ ชิ้นต่อไปน่าจะออกเป็น Toey เนาะ โอ้ต้องโดดให้เพื่อนละ โอเค ถ้าเมื่อกี้ไม่โดดผมน่าจะฆ่าไม่ตายโอ้โหเสียดายจัด ยกสู้ลงไปไหนวะ โอเคซับโลสวยสกัดตาม โดด ปาด โอเคเอากลางนะครับเหลือใครอะ เกิดมา3ตัว ตีป้อมนะเพื่อนไม่ต้องซูมเนาะ เฮ้ยอีกนิดเดียว โอเคแตกเนาะ เฮ้ยอะไรสี่พงสี่พันไม่มีสี่พงสี่พันอะไรไม่มีครับ
Dark Slayer ยังไม่เกิด
นี่ผมติดออกของซับเป็นไอ้นี่นะซับเกาะนะนี่ติดถ้าผมออกสามเหลี่ยมนะบอกเลยบันเทิงแน่ไอเทมใหม่ของมาลอดนะแบบ ไอเทมใหม่ที่มันมาอัปเดตมาเนี่ยแม่งโคตรดีอะ ทาชิออกดาบแดงยังเดี๋ยวรอทาชิออกดาบแดงเนาะถ้าเข้ากับผมนะทาชิถ้าเข้ากับผมนะบอกเลย เนื้อเน้นๆนะผม เนื้อเน้นๆไม่มีเกาะ เอาจริงนะเอลสูแม่งควรจะมายิง โถเลย ต้องเล่นนะครับผม ช็อตนี้ต้องเล่นละ
ของเราถูกโจมตี
โอเคสกัดเล่นบนเนาะ
ถอย
เฮ้ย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 ไม่ใช่ละไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละ บอกเพื่อนผมเอาแวนก่อน จริงๆเราก็มีโอกาสพลิกได้นะครับ ถ้าไม่เห็นมันสแปมแบบโดนค่อนข้างเยอะเนาะ เพราะเลเตอร์ระยะมันสั้นนะ skill ระยะอะไรมันสั้นนะ จริงๆทำ wave creep ก่อนดีกว่า ในเอลสุคือประเด็นคือแบบต้องกลับแล้วจังหวะเนี้ย ผมต้องรีบออก Toey เนาะ โอเคได้ Toey แล้วครับผม ชิ้นต่อไปผมน่าจะออกเป็นโอดินนะครับ เฮ้ยก่อนแต่เกิดดีกว่ามา save ตัวเองเนาะเพราะมันจะ late game ละ ยังไม่มีคนเห็นผมเนาะ ตอนนี้แวนยืนคู่กับเฮเลนเลยนะครับ ต้องเอาคู่ให้ได้เนาะต้องปาด true damage ก่อนนะครับ มันก็น่าจะเก็บได้ละ สกัดตอนนี้สกัดแยกดันเนาะ
เลนมังกรระวังด้วย
ตอนนี้ลิงก็เกิดละฝั่งเขา late game คือลิงเลยหลักๆเลยนะครับ เสี่ยวโดนโถมมากเลยเอาจริง3ตัวเนาะ เดี๋ยวเคลียร์ล่างก่อนตอนนี้ก็ โดนปะเนี่ย โอ้โหแรงว่ะ แล้วหลังโดนบันเทิงเลยหลังโดน แต่เก็บ วาเลนแรงมากนะครับ วาเลนเล่นเป็นเนาะ โอเคได้มา1ป่าเลยอย่างละป่าเลยปึ๊ดปึ๊ด จริงๆต้องมาตีแล้วนะเอาจริงอะ
กำลังรอเกิด กำลังไปช่วย
เฮ้ย พลาดหรือเปล่าฮัลโหล โอเคได้เนาะ เพื่อนยอมตายนะเราก็เอาไว้ก่อน เฮ้ยเวอร์ปะ เพื่อนเพื่อนเวอร์ปะพวก damage ขาวอะเกมนี้พวก damage ขาวเวอร์ปะ อันเลนเกินว่ะ อันเลนเกินไปเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวนี้พวก damage ขาวเวอร์จัดเลยอะทีมผม damage ขาวนี่กี่ตัววะเนี่ยโอ้โห3ตัว เนื้อเน้นๆอะไม่มีกระดูกอะครับผม
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
รูปคมตึงๆนะเกมนี้ เอามาแก้จัดเลย ถ้าเกมนี้ไม่เป็นทาชิเนี่ยน่าจะเล่นกันไม่ค่อยมันนะ จริงๆเฮ้ยหลัง โอเคน่าจะได้อยู่ บอบบอบบอบ หวดอีกตัวดิ รูปคมตึงๆโอเคประมาณนี้นะครับผมก็มาลอดโลมเนาะ คือเอามาแก้เฮเลนกับแวนเนาะจริงๆหยิบมาลอดมาตัวเดียวแก้มา2ตัวนะผมก็คือเฮเลนกับแวนเนาะ ก็คือหยิบมาตัวเดียวนะครับผมแต่อันนี้ผม คือให้ทาชิมาเป็นป่าเนาะก็ค่อนข้างเล่นง่ายนะเพราะว่าทาชิมันค่อนข้างถึกด้วยแล้ว damage สีขาวมันก็ค่อนข้างแรงเนาะ ประมาณนี้นะผม มาลอดโลมเนาะ เกมนี้ลิงค่อนข้างเล่นยากเนาะเพราะว่าทีมผมมีอเลสเตอร์นะครับผม ผมก็ยืนคู่กับอเลสเตอร์นะครับก็เดินไปไหนก็ใกล้ๆกันนะเพราะว่า damage ผมค่อนข้างแรงเนาะ โอเคครับผมประมาณนี้เนาะ ถ้าชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
There's no spray paint on my ears, right?
นี่อาเลนตึงนะครับผมเกมนี้ตึงๆไป โหเมื่อกี้รูปคมตึงๆเลยอะโอเคประมาณนี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมถ้าชอบก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายไปละเจอกันครับผม